เสาหลักทางด้านสุขภาพด้วยความห่วงใยจากสโมสรไลออนนครปฐมเพราะเรารู้ดีสุขภาพกายสุขภาพจิตเป็นเรื่องสำคัญต่อคุณในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นเสาหลักที่สำคัญในการดำเนินชีวิตจะมีร่างกายจิตใจอารมณ์และฮอร์โมน ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นผิดเพี้ยนไปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทุกอย่างถูกกระทบกระเทือนทั้งหมดเป็นเหมือนโดมิโน เปรียบเสมือนตอนนี้เรากำลังเกิดอุบัติเหตุ และร่างกายของเราต้องการการพักผ่อน ต้องการนอนนิ่งๆ เฉยๆ เพื่อที่จะฟื้นร่างกายมาเป็นปกติให้เร็ววัน ช่วงนี้ครับนาฬิกาชีวิตของเราจะคลาดเคลื่อนและทำงานผิดปกติ ฮอร์โมนแห่งความอยู่รอด ฮอร์โมนคอร์ติซอลมันไม่รู้หรอกครับว่าร่างกายของเราเป็นอย่างไร มันต้องการกระตุ้นให้เราหาอะไรมากิน เพื่อความอยู่รอดของตัวเราเองนั่นเอง แต่เมื่อมันกระตุ้นทำให้เราเองไปหาของกินมาเรื่อยๆ จนกระทั่งทำให้ร่างกายของเราเกิดอึดอัดเกิดความเครียด ฮอร์โมน depression จึงหลั่งสารออกมาทำให้เราเองเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว เกิดอารมณ์วีนกับคนรอบข้างทำให้หลายๆคนที่อยู่รอบข้างเราก็อาจจะอึดอัดหรืออิดหนาระอาใจกับเราด้วยเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับคนที่เข้าสู่วัยทองนะครับ ฮอร์โมนทั้ง 5 ประเภทต่างๆ มันจะลดลงจนกระทั่งมันหมดไป จนกระทั่งทำให้เรามีอาการข้างเคียงจนถึง 75% มีอาการวูบวาบ นอนไม่หลับ นอนไม่เต็มที่ นอนไม่มีคุณภาพทำให้ตื่นมาร่างกายและจิตใจของเราก็ห่อเหี่ยวทำให้มีอารมณ์กับคนข้างเคียง และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย คนที่เข้าสู่วัยทองนี้จะเป็นคนที่เข้าสู่ขบวนการของแพนิคและเข้าสู่ขบวนการของไบโพลาร์ดังนั้นเมื่อเราทราบแล้วว่าเสาหลักของสุขภาพประกอบด้วยร่างกายจิตใจอารมณ์และฮอร์โมน ดังนั้นเรามาดูแลและใส่ใจเสาหลักของชีวิตของเรา เพื่อความสุขและความเป็นปกติของเรา ในยามที่พวกเราเข้าสู่วัยทองกันนะครับ ด้วยความห่วงใยจากสโมสรไลออนนครปฐมสวัสดี